เอามาตรการช่วยมีอะไรบ้าง
มาตรการช่วยก็หลักๆก็ก็รู้ข่าวไปแล้วนี่ที่ว่าไม่คิดค่าไฟเดือนกันยาแล้วก็คิดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนกันยาไอ้ของเดือนตุลา
ค่ะตุลาตุลา
เออทั้งไฟทั้งน้ำแต่คราวนี้มันจะมีปัญหา <laughs> คือบางทีเขาวางบินไปแล้วไปต้องไปเอากับต้องไปกระทบยอดกันทีหลังกันแล้วกันเขาว่าไง
แล้วทำไงอ่ะ ก็คือนั่นแหละอย่างที่อาจารย์บอกไปค่ะว่าสำหรับค่าไฟในเดือนกันยายนถึงตุลาคมค่ะ เดือนกันยาเนี่ยจะไม่เรียกเก็บค่าไฟ และในเดือนตุลาคมจะให้ส่วนลดค่าไฟร้อยละสามสิบก็ให้กำหนดเป็นส่วนลดก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้คือรายละเอียดที่เป็นชัดเจนเนี่ยนะคะ ที่เขาออกมาค่ะอาจารย์
มันมีพื้นที่เกษตรทั้งประมงด้วยเกษตรด้วยทั้งพืชไร่ทั้งพืชสวนน่ะ
ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบอ่ะอ่าอันนี้ก็ต้องชดเชยช่วยเขา
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็คือว่าถ้าเขากู้หนี้ยืมสินก็ต้องมาเจรจาพักหนี้ซึ่งจริงๆก็พักกันมาตลอดอะนะพักก็ไม่รู้จะพักยังไงแล้วหนี้เนี่ย
คำว่าพักชำระเนี่ยนุ่นได้ยิน
พักชำระหนี้แต่ว่าดอกเบี้ยที่คิดมันไม่ได้หยุดไอ้พักพักหนี้แบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ